ไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับเด้อนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ เป็นรถปี หกสี่ นะครับผม รถปี หกสี่ สภาพสวยๆงามๆนะครับผม สภาพนั่งฟ้านะครับผมเนาะเออรถปี หกสี่ สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ ยางหน้าเดิมๆยางหลังเดิมๆนะครับ นี่ ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ ผม ขั้นใบมีดนะครับยังเดิมๆอยู่นี่ครับ เห็นปะ นะครับ สวยทุกจุดนะครับ ผมสวยเลยเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษพร้อมนะครับ ผม เป็นรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษรุ่นขยายฐานล้อได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นสามารถขยายฐานล้อได้เพราะว่าเขาจะปรับล้อขยายออกเป็น อ่ากว้างหรือว่าแคบนะครับ ผมได้เลยนะครับ รถคันนี้มาจากจังหวัดเลยนะครับ ผมอ่ามาจากจังหวัดเลยนะครับ เบื้องข้างหลังนะครับ ผมน็อต ยังเดิมๆอยู่นะครับ ผมอ่ายังบ่มีห้อยหรือห้อยแกะ แต่ว่าคันสมมติว่าลูกค้าจองแล้วนะครับ ผมอ่าลูกค้าจองแล้วนะครับ ทางร้านเราจะตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ ผม ตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ครับ ผมอ่าตัวนี้ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมง รถปี หกสี่ นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนเอาเป็น ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน พี่น้องคันนี้ นะครับพิเศษพิเศษเลยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ พิเศษคักๆเลยครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับผม ดาวอยู่ที่ หกหมื่นนะครับ รับรถหกหมื่นนะครับ ผมดาวว่าแพงพี่น้องนะครับ ผ่อนก็ สบายสบายนะครับ ผมผ่อนหกปีงวดย่อยเดือนละสองพันนะครับ อ่างวดย่อยเดือนละสองพันงวดใหญ่ก็จะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งพันโอ้ถือคักครับพี่น้องคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าอยากได้เป็นราคาเงินสด นะครับ โทรหาเซลล์รักนะครับคันนี้นะครับ ผม ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดหกแปดหนึ่ง นะครับ หรือว่าอยากได้ อ่าอยากได้รุ่นใดนะครับ หรือว่าอยากให้รีวิวรุ่นใดให้เบิ่งกะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมอ่ามีหลายรุ่นนะครับเด้อคุณนะไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ แรงห้าสิบแรงนะครับ เนาะ อ่าหรือว่าจะเป็นรุ่นน้อยๆนะครับ ผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เซลล์รักน้ำด้วยครับเด้อสำหรับที่นี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ